จุดไฟใส่เตาบางคนไม่เข้าใจนะมันก็เตาเผาถ่านนะครับ เป็นถังน้ำมันเก่า ยาวหกเมตร เอาดินไปพอกพอกพอกเป็นฉนวนความร้อนถ้าไม่มีดินเดี๋ยวมันจะร้อนยืนใกล้ไม่ได้ก็พอกดินกันความร้อนจุดไฟเขานี่ถังกิโล เผาเข้าไปก็มันมีท่อยาวไปหกเมตรมันดูดความร้อนดูดไฟเข้าไปในนู้นพอท่อมันร้อนแล้วมันก็ไปอบไม้ครับพออบไม้แล้วไม้มันจะกลายเป็นถ่านครับพอไม้มันแห้งแห้งแห้งไม่มีไอ้น้ำไม่มีความชื้นแล้วมันก็จะกลายเป็นถ่านเองนะครับข้างล่างนี้ก็จะมี นี่ อุ่นอุ่นเตานะครับข้างบนก็เป็นฉนวนข้างล่างนี้ก็อุ่นเตาไว้ อุ่นเตาเอาไว้นะครับ อุ่นเตาให้เหล็กมันร้อนไปเรื่อยๆค่อยๆเผาไม่ต้องเร่งมันถ้าเผาเร่งมันเดี๋ยวเหล็กมันจะทะลุนะพอมันร้อนปุ๊บไม้ไม้ไม้มาคายน้ำอย่างนี้คายน้ำมากลายเป็นน้ำส้มควันไม้พอน้ำส้มควันไม้ปุ๊บ มันก็ร้อนขึ้นไปเรื่อยๆร้อนไปเรื่อยๆความร้อนก็เก็บไว้ในนี้ เก็บไว้ในเตาเตาเหล็ก แล้วก็ดินเป็นฉนวน พอมันกลายเป็น ไม้แห้งแล้วสุดท้ายมันก็ คายแก๊สจนเป็นถ่านแหละครับ คายแก๊สจนเป็นถ่านเลย นี่นะ อุ่นไปนี่นี่ถัง สองร้อยลิตร ถังสองร้อยลิตร เวียนหัวในนิดนึงเพราะว่ากล้องมันรุ่นเก่าเก่ากึกเหมือนคน